เรามาที่คลินิกแห่งหนึ่งในมณฑลเจิ้งโจวของจีนเป็นที่แรกครับ สิ่งที่สะดุดตาก็คือผู้คน ที่พันผ้าที่หน้า แบบนี้ อย่าบอกนะว่า
หน้าของฉันน่ะท้วมเกินไป ก็เลยมาผ่าตัดเพื่อดูดไขมันออก
ใช่แล้วครับ นี่ก็คือที่ที่ทำให้สวยขึ้น คลินิกศัลยกรรมนั่นเอง นางเอกของเราในวันนี้ก็คือคนที่มีความลับที่น่าทึ่งที่สุดในบรรดาคนไข้ เธอสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร หนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม รูปร่างที่กำลังดีนั้นดูมีเสน่ห์ไม่น้อยครับ เรามองเห็นแค่ดวงตากับปากของเธอ แบบนี้เธอทำอะไรไปบ้างล่ะเนี่ย
เธอศัลยกรรมตรงไหนบ้างล่ะครับ
เธอเป็นผู้ป่วยศัลยกรรมลบริ้วรอยเพื่อทำให้หน้าดูอ่อนกว่าวัยนะคะ
เธอเป็นผู้ป่วยเคสพิเศษที่หายากมากในโลกใบนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่กำลังบานสะพรั่ง แต่เริ่มใส่ใจกับริ้วรอยแบบนี้ เธอจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยมากแน่ครับ แล้วเราก็เห็นภาพถ่ายแสนสวยของเธอติดอยู่กับชื่อผู้ป่วย แบบนี้เธอจะสวยขึ้นอีกแค่ไหนกันล่ะเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยครับ บังเอิญวันนี้เป็นวันที่จะได้เอาผ้าพันหน้าของเธอออกเป็นวันแรกพอดี เราทั้งตื่นเต้นและรอคอยว่าเธอจะออกมาเป็นแบบไหน เออคือเธอดูต่างจากหญิงในรูปหรือเปล่าครับเนี่ย
ส่วนด้านข้างบริเวณลำคอตรงนี้แล้วก็ทำตรงหูด้วยนะคะ เนี่ยก่อนศัลยกรรมอายุผิวของเธอคือ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ใบหน้าที่สูญเสียความยืดหยุ่นจนห้อยลงถึงคาง กับผิวช่วงคอที่ทำให้ดูว่าเธอเป็นผู้สูงวัย เจ้าของหน้าตาคุณยายวัยเจ็ดสิบที่เหมือนผ่านโลกมาแล้วห้าสิบปีนี่คือคุณฮูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับ สองวันต่อมาเรากลับมาที่คลินิก แล้วทีมงานก็พบกับแพทย์ที่กำลังตรวจใบหน้าของคุณฮูอยู่พอดีครับ ดูท่าจะน่าพอใจนะครับ
สวัสดีครับ คือว่าเอ่อชื่ออะไรล่ะครับ แล้วก็อายุเท่าไหร่ครับ
เออฉันชื่อฮูยอน เออปีนี้ยี่สิบเจ็ดปี
ครับ ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อายุที่ยากจะชื่อได้ เธอจึงเอาบัตรประชาชนให้ทีมงานได้ดูกันครับ เธอเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่ผิดแน่ครับ แล้วเธอเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
ฉันคลอดลูกคนแรกในปี สองพันสาม หนึ่งปีจากนั้น ก็เป็นแบบนี้ อย่างที่เห็นค่ะ ฉันคิดว่าทุกคนก็เป็นแบบนี้เวลาคลอดลูกใหม่ๆ แต่พอหลังจากนั้นฉันได้ไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกัน พวกเธอก็ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ฉันดูเปลี่ยนไปมากๆ น่าจะมีอะไรผิดปกติ ฉันก็เลยไปหาหมอค่ะ แต่หมอกลับบอกว่าสายไปแล้ว
แม้มันจะเป็นเรื่องเจ็บปวดในวัยนี้แต่เธอก็ยิ้มออกหลังจากที่ผ่านการผ่าตัดครับ
ก่อนผ่าตัดมีริ้วรอยตรงนี้เต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว
เธอบอกว่าตอนนี้ดีกว่าแต่ก่อนแต่ใบหน้าและลำคอก็ยังดูแก่ครับ แบบนี้แล้วโฉมหน้าก่อนผ่าตัดจะเป็นอย่างไรกันนะ
นี่ภาพเปรียบเทียบนะคะ
เพื่อมาดูผลของการผ่าตัดครับ เราจึงมากันอีกห้องหนึ่ง ดูๆแล้วใบหน้าก่อนการผ่าตัดของเธอนั้นแก่กว่าตอนนี้อยู่ไม่น้อยเลยครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ยค่ะ
ผ่าตัดตรงไหนไปบ้างล่ะครับ
อ่าส่วนด้านข้างตรงนี้บริเวณลำคอตรงนี้นะคะ
ริ้วรอยด้านข้างกับตรงลำคอนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตรงหูด้วยอ่ะ
ตรงหูก็ด้วยค่ะ
ค่ะส่วนตรงนี้นี่
ยิ่งหาสาเหตุไม่ได้ยิ่งทำให้รู้สึกแย่ครับ
เธอเป็นโรคที่เรียกว่าผิวหนังแก่ลงอย่างเฉียบพลันนะครับ เป็นโรคที่ทำให้ผิวหนังเฉพาะบริเวณหน้าดูแก่กว่าวัย
โรคนี้มีคนเป็นไม่ถึงสิบคนแล้วค่ะแถมยังไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนอีกด้วยเออมีแค่ข้อสันนิษฐานว่ามาจากกรรมพันธุ์
เนื่องจากผิวที่ใบหน้าและลำคอเหี่ยวย่นทำให้เธอดูแก่ขึ้นมากครับแต่ตอนนี้ถือว่าดีกว่าแต่ก่อนไม่น้อย นี่คือผลลัพธ์ของความอดทนในการตัดผิวและดึงใบหน้าของเธอครับ
ดูผิวเด้งขึ้นนิดหน่อยด้วย
แผลผ่าตัดที่ชัดเจนคงใหญ่ไม่เท่าแผลในใจที่เธอได้รับ
แค่นี้ก็พอใจแล้วล่ะค่ะ
ตอนแรกที่เห็นเนี่ยฉันแทบไม่เชื่อเลยล่ะค่ะเพราะเธอบอกว่าอายุยี่สิบเจ็ดแต่ว่าเธอดูแก่มากๆเออแต่รูปร่างของเธอสวยมากก่อนหน้านี้เธอคงจะเป็นสาวที่สวยจริงๆ
ไม่กี่ปีก่อนนั้นเธอยังเป็นสาวสวยในวัยสะพรั่งและมีร่างกายที่แข็งแรงแต่เพียงชั่วครู่ เธอก็กลายเป็นคุณยายวัยแปดสิบโดยทันที ใบหน้าของเธอมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหลังการผ่าตัด แม้ใบหน้าจะดูแก่แต่ด้านหลังของเธอยังคงเป็นสาวครับ ผมที่ตรงยาวสวยกับรูปร่างที่เพรียวบางของเธอ ทำให้ผู้คนที่พบเห็นต้องรู้สึกตกใจกันไม่น้อย
ตอนแรกเอ่อเห็นแค่ด้านหลังก็คิดว่าเธอสวยมากละค่ะ
เออดูด้านหลังหน่อยครับ
เมื่อยืนหันหลังกับหมอในวัยเดียวกัน
ว้าว
ก็ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ
ช่วยหันมาหน่อยครับ
หันมาหน่อยค่ะ
แต่เมื่อหันหน้ากลับเหมือนแม่กับลูกไม่มีผิด
อ๋อ เป็นแค่ที่หน้าเหรอครับหรือว่าที่อื่นก็เป็นด้วย
คอขึ้นไปค่ะตรงอื่นปกติดีอ๋อ
ที่น่าทึ่งก็คือนอกจากใบหน้าแล้วผิวส่วนอื่นของเธอยังคงเป็นผิวของสาววัยยี่สิบปี หากดูแค่เพียงร่างกายของเธอก็ไม่ต่างอะไรจากหญิงสาวทั่วไปจริงๆครับ
เนื่องจากโรคที่เธอเป็นมันส่งผลให้แค่ผิวบริเวณหน้าเท่านั้นที่ดูแก่ครับ จึงทำให้ผิวส่วนอื่นไม่มีปัญหาอะไรที่ผิดปกติไป อีกทั้งอวัยวะภายในก็ยังดูปกติดีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่อยากจะเชื่อจริงๆเลย
แล้วชีวิตของเธอต้องเจอกับอะไรบ้างนะ แม้ภายนอกจะเหมือนคุณยาย แต่ภายในเธอคือหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
พี่เขานะเป็นกุลสตรีมากๆค่ะ ชอบของสวยๆงามๆเหมือนผู้หญิงทั่วไป แล้วก็ชอบช้อปปิ้งผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ
ดูอันนี้สิ นี่
การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีทำให้เธอดูสาวขึ้น จึงทำให้มีสิ่งที่อยากทำและอยากซื้อเพิ่มขึ้นด้วย
ดูอะไรอยู่ล่ะครับ
เสื้อที่พี่ซื้อนะคะ
แพงกว่าเมื่อวานเฉยเลยอะโชคดีที่ซื้อมาแล้ว
พอแก่ลงกระทันหัน เธอก็ต้องอยู่คนเดียวและตัดขาดจากโลกภายนอก สิ่งที่ทำให้เธอผ่านเวลาอันสิ้นหวังและยาวนานได้นั้นก็คือ พลังแห่งความรักนั่นเองครับ
<laughs> แค่นี้นะ
คุยกับใครล่ะครับ
สามีเธอค่ะ
แค่ได้คุยกับสามี เธอก็ยิ้มออกได้ทันทีครับ
ตอนทำงานฉันก็ถูกนินทาอยู่บ่อยๆค่ะ เออไปไหนกับสามีก็ถูกทักว่าเป็นแม่ลูกกัน ทำให้ฉันปวดใจมากๆค่ะ ทุกครั้งที่ได้ยินมันก็เจ็บจริงๆ
แล้วกำลังใจสำคัญที่ทำให้เธอลืมความเจ็บปวดได้นั้นก็ปรากฏตัวขึ้น
<laughs> นี่คือใครล่ะครับ
สามีฉันค่ะ
อ๋อ <laughs> สวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับ
สามีของเธอแก่กว่าหนึ่งปีและอยู่กันมาตั้งแต่ปี สองพันสอง เขานำรูปสมัยก่อนที่เธอจะป่วยที่เขาพกติดตัวเอาไว้ตลอดให้เราดู ทั้งคู่ยังคงรักกันหวานฉ่ำว่าแต่ว่าเจอกันที่ไหนเหรอครับ
เราอาศัยอยู่ละแวกเดียวกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ได้คบกันมาเรื่อยๆ เอ่อ จากนั้นก็รู้สึกรักเขามากขึ้นจนแต่งงานกันค่ะ
ตอนแรกคุณถูกใจภรรยาที่ตรงไหนล่ะครับ
คือเธอเป็นคนที่สดใสครับ เป็นผู้หญิงที่เห็นแล้ว รู้สึกสดใสร่าเริงมากๆเลยล่ะครับ อีกอย่างก็คือเธอน่ะชื่นชอบการเต้นมากๆเลยครับ นั่นยิ่งทำให้ผมตกหลุมรักเธอ
หลังจากรู้ข่าวเกี่ยวกับโรคของภรรยาสุดที่รัก ทำให้เขาเคยรู้สึกหมดหวังกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
เคยอยากหลบหลีกเอ่อหรือคิดอยากจะหนีไปให้ไกลๆบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่เคยสักนิดเลยครับ ในทางกลับกันน่ะผมกลับรู้สึกว่าการที่เธอต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ก็เพราะว่าเธอมาแต่งงานกับผมซะมากกว่านะครับ เพราะหลังจากที่เธอได้แต่งงานกับผมแล้ว เธอก็เป็นแบบนี้ครับทำไมผู้หญิงสวยๆต้องมาเป็นแบบนี้หลังจากที่แต่งกับผม บางทีอาจจะเป็นเพราะผมดูแลเธอได้ดีไม่เท่าที่ควรนะครับ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับตัวเองหรือคนที่เฝ้ามองเธออยู่ก็คือ การยอมรับความเปลี่ยนไปของหน้าตา แม้จะพยายามทำทุกวิธีทางแล้วก็ตาม
เป็นแบบนี้หลังคลอดลูกคนแรกเลยทำให้คิดว่าถ้าหากมีคนที่สองและรักษาตัวดีๆแล้วก็เออ ก็ อาจจะทำให้โรคที่ฉันเป็นอยู่นี่ดีขึ้นได้จากนั้นเราก็เลยมีลูกคนที่สองกันค่ะ
แม้จะไม่มีวันไหนไม่เจ็บปวดแต่สิ่งที่ยากจะทนได้ก็คือ ความคิดถึงลูกๆของเธอ แต่บาดแผลในอดีตได้ทำให้เธอกลายเป็นคนที่หวาดกลัว
ฉันเอ่อเคยพาลูกชายไปส่งที่โรงเรียนค่ะเพื่อนร่วมชั้นของลูก เห็นฉันพอ ฉันกลับไปถามว่าคนที่พาไปส่งที่โรงเรียนเออคือใครกัน คือแม่แกเหรอแกก็แค่พยักหน้าเบาๆ
เพื่อให้รู้ถึงหัวอกทีมงานจึงขอไปเจอกับครอบครัวของเธอครับ
<laughs>
งั้นพรุ่งนี้ไปรับลูกชายกับเราดีไหมครับ
เรื่องนั้น ไม่ได้หรอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามีค่อนข้างเป็นคนหัวโบราณ ลูกชายก็รับที่ฉันเป็นแบบนี้ไม่ได้
คือพ่อแม่ของผมท่านเอ่อ
พ่อแม่สามีและลูกชายวัยเก้าปีของเธอยังไม่สามารถยอมรับโรคแปลกประหลาดที่คุณฮูเป็นอยู่ได้ในตอนนี้ครับ หลังจากที่โน้มน้าวเธอสำเร็จ เธอก็เตรียมตัวออกไปรับลูกชาย ยิ่งไม่สามารถโอบกอดได้ก็ยิ่งหม่นหมอง ความรู้สึกที่ปะทุเข้ามาทำให้เธอหลั่งน้ำตาออกมา เธอกำลังคิดอะไรระหว่างทางไปหาลูกชายที่แม้หลับตาก็ยังเห็นหน้าอยู่กันนะ เราไปถามความรู้สึกของเธอกันดีกว่าครับ
รู้สึกยังไงที่จะได้เจอลูกล่ะครับ
ไม่ดีใจเลยค่ะ ฉันรู้สึกกลัว กลัวทำแกคิดมาก ส่วนแกเองก็ ไม่อยากเจอฉันเท่าไหร่
หัวอกของแม่คิดถึงความรู้สึกของลูกก่อนความคิดถึงที่เธอมี เธอได้เตรียมเครื่องเขียนและขนมของโปรดของลูกชายเอาไว้ แล้วเธอก็มาถึงหน้าประตูโรงเรียนด้วยหัวใจที่เต้นแรงพร้อมความหนักใจ เมื่อเด็กๆออกมา เธอก็เดินไปแอบอยู่หลังต้นไม้ ก็กล้าหน่อยสิครับคุณฮูครับ หลังจากที่ซ่อนตัวสักครู่หนึ่งสุดท้าย เธอก็กลับหลังหันโดยทันทีคุณฮูครับ รวบรวมความกล้าหน่อยสิครับ แต่เธอก็เดินกลับไปโดยไม่ลังเลเลยสักนิดเดียว
คุณฮูครับ กำลังจะไปไหนล่ะครับ
ฉันจะกลับบ้านค่ะ
สิ่งที่เธอรู้สึกกลัวยิ่งกว่าการเจอลูกก็คือการเมินเฉยของลูกที่เธอรัก ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เธอได้ปิดประตูหัวใจของเธอลงหลังจากที่เธอป่วยเป็นโรคประหลาด
มีอยู่วันหนึ่งฉันไปทำธุระที่ที่มีคนพลุกพล่าน แล้วพอดีไม่ทันได้ระวังก็เลยเออไปชนกับคนเข้า แล้วก็ได้ยินเขาพูดว่าทำไมหน้าตาถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ลับหลังฉันเนี่ยได้ยินแบบนั้น ฉันก็กลับมาร้องไห้อยู่หลายวัน
เราได้มาที่บ้านของสองสามีภรรยากันครับ
เอ่อสวัสดีครับ อยู่ที่นี่กันมานานหรือยังครับ
เออเดือนเดียวเองค่ะ
เดือนเดียวเองค่ะ
เดือนเดียวเหรอครับ
ค่ะ เดือนเดียว
โอ้ <laughs> พูดเกาหลีเป็นด้วย
พูดเกาหลีด้วยเหรอคะเนี่ย
เราเห็นเธอแขวนเสื้อสวยๆเอาไว้ในที่ที่สามารถมองเห็นได้ง่ายครับ
ไม่นานฉันก็จะมีผ่าตัดครั้งที่สอง เออฉันก็เลย ซื้อเสื้อผ้าเอาไว้ใส่สวยๆ
โอ้
เธอชื่นชอบเสื้อผ้าหวานแหววเห็นท่าทางอันแสนสดใสของเธอแบบนี้แล้วสมกับเป็นหญิงสาวในวัยเลขสองจริงๆ
ขอดูหน่อยค่ะ
รองเท้าส้นสูงดูงามสง่า เสียงใสๆกับรูปร่างที่สูงเพรียว
<laughs>
<laughs> โอ้สวยมากเลยนะครับ
อย่าโกหกเลยค่ะ
สามีเองก็เอ็นดูภรรยาไม่น้อยครับ น่าอิจฉาจริงๆ
<laughs> แปลกชะมัดเลย
เธอบอกว่ามันแปลกค่ะ
แปลกตรงไหนกันเล่าสวยจะตายไป
ก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ยคุณรู้สึกถูกใจเธอตรงไหนที่สุดล่ะครับ
เธอ หุ่นดีมากเลยครับ
<laughs> อย่าโกหกสิคะคุณ
แล้วทั้งคู่ก็ออกไปหาอะไรกินกัน รู้สึกว่าคุณฮู ดูไม่มีความมั่นใจสักเท่าไหร่เลยครับ
ที่นี่คนเยอะค่ะ ปกติใครๆก็มองกันเยอะอยู่แล้ว อย่าเพิ่งถ่ายตอนนี้ได้ไหมคะ
ทั้งคู่ที่เคยรักกันหวานแหววกลับเดินห่างกันเมื่อออกมาอยู่ข้างนอก ทำเหมือนกับไม่เคยรู้จักกัน ทั้งคู่เดินและรักษาระยะห่างกันเอาไว้ อาจเป็นเพราะอยากเลี่ยงสายตาคน คุณฮูจึงเดินดุ่มเข้าไปในร้านโดยไม่เหลียวมองสามีแม้แต่น้อยครับเมื่อเห็นภรรยาเดินเข้าไป สามีจึงรีบเดินตามเธอเข้าไปข้างในร้านโดยทันที
พอออกมาพวกคุณเดินห่างกันแบบนี้เหรอครับ
เพราะว่าเวลาผู้คนเดินผ่านไปมาก็ชอบ มองเราแปลกๆนะครับ
สายตาจากผู้คนและความเข้าใจผิดทำให้ทั้งคู่ได้รับบาดแผลในใจกันไม่น้อย แต่เธอก็เก็บความเจ็บปวดไว้เบื้องหลังและตัดสินใจออกมาเผชิญกับโลกภายนอก
ไม่เจอนานเลย คราวก่อนก็เห็นออกทีวีด้วยนะ
รู้จักด้วยเหรอครับ
แน่นอนค่ะ
เธอย้ายมาที่นี่เพราะการรักษาครับ และก็เริ่มเปิดเผยโฉมหน้าและพูดคุยกับผู้คนแถวนี้จนสนิทกัน
ตอนแรกเลย ฉันเคยเห็นเธอออกรายการทีวีนะคะ แล้วเออเราก็ได้พบกันโดยบังเอิญ พอได้พูดคุยกันทำให้ฉันรู้เลยว่าเธออายุน้อยกว่าฉันจริงๆค่ะ
ตอนแรกที่เจอฉัน ฉันก็คิดว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกับฉันนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่พอได้ฟังเสียงก็รู้ว่าเด็กกว่ามากๆ ทั้งสายตาทั้งผิวพรรณก็ยังดูเป็นสาว
เป็นไงคะ
เพื่อนบ้านที่รู้เรื่องราวอันแสนเศร้าต่างก็มองเธอด้วยความอ่อนโยนผิดกับที่เธอเคยเจอและทำให้คุณฮูดูสดใสร่าเริงขึ้น
อืม
ฉันผิวสวยมากตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ <laughs> ต้องแปลให้ดีนะ ฉันภูมิใจในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ
เธอร่าเริงถึงขั้นหยอกล้อกับทีมงานเลยครับ
ตอนนี้ถึงจะสนิทกันแล้วก็หยอกล้อกันเหมือนเพื่อน แต่ตอนแรกที่เจอเธอ เธอเงียบแล้วก็ไม่พูดไม่จาเลยล่ะค่ะ
เธอไม่ได้เปลี่ยนไปแค่นี้นะครับ เพราะเธอรวบรวมความกล้าออกไปยังที่ที่ผู้คนพลุกพล่าน และออกไปช้อปปิ้งเหมือนสาวๆในวัยยี่สิบ แต่ว่าเธอยังเหลือสิ่งสำคัญมากที่ต้องทำนั่นคือการผ่าตัดครั้งที่สองนั่นเองครับ เธอบอกกับเราว่าเธอมีความปรารถนาอยู่
ก่อนที่ฉันจะผ่าตัดครั้งแรก ผู้คนต่างก็คิดว่าฉันอายุประมาณเจ็ดสิบ ตอนนี้อย่างน้อยก็ไม่เกินหกสิบ การผ่าตัดครั้งที่สองดูเหมือนวัยสี่สิบได้ก็พอใจแล้วค่ะ
จนกว่าจะพบกันใหม่